มาแล้วนะคะในช่วงทอล์กกับเธอค่ะเราจะมารู้จักกับน้องมินิมากยิ่งขึ้น
เดี๋ยวยังไม่
ยังไม่รู้สึก
รู้สึกตัว
เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนฝันน่ะ
ฝันว่า
รถขยะคว่ำ
<laughs> จริงเหรอ
เหมือนแบบกลิ่นเตะจมูกไงไม่รู้
โอ
แต่ใน้ฝันก็มีนางฟ้ามาช่วย
เป็นจริงเป็นจังไปเรื่อย
อ่ะ
มาแล้วในช่วงทอล์กกับเธอค่ะ
ช่วงนี้ครับช่วงทอล์กกับเธอนะครับผมเดี๋ยวมาพูดคุยกับน้องมินิแต่ก่อนจะไปพูดคุยกันนะฮะเดี๋ยวสำหรับมินิเลย
จ้ะ อืม
แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่ง
ใช่แล้ว
อัปเดตผลงานหน่อย
ค่ะ
นะโอเคไปเลยค่ะ
ค่ะก็ชื่อนิพาพรเสียงเพราะค่ะชื่อมินิค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ pretty MC แล้วก็พิธีกรแล้วก็ถ่ายแบบค่ะ
เรียนจบแล้วเนาะ
จบแล้วค่ะ
จบแล้วมีแฟน
โอ้ยเรียนก็จบแล้ว
มีแฟนยังมีแฟน มีแฟนยัง
ก็มี
คุยบ้าง
คุยอยู่ค่ะ
ไม่ใช่เธอ
มีโอกาสมีโอกาสถ้าคุยอยู่ก็ยังมีโอกาสอยู่
อ๋อมีโอกาสมีโอกาส โอเคโอเค อ่ะแล้วก็พูดถึงไปแล้วนะคะก็เรียนจบมูสาวสวยแบบนี้นี่ใครๆก็ชอบนะ
นะ ใช่ก็ไปที่ไหนใครก็งานก็น่าจะเข้ามาเยอะ
และขอโทษนะจ๊ะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เองด้วย
ครับ ใช่ครีมหอมมาก ครีม
ตัวก็หอม
แอมออร่านะเอาเป็นว่าพูดถึงเรื่องห้องนี้ก่อนละกันอยู่มานานยังห้องนี้
ค่ะ
นานแล้วค่ะ
กี่ปีกี่ปี
ประมาณกี่ปี
ประมาณ5 ปีนะ
โอ้
โอ้ยนานนานนาน
นี่ถ้าคบกับผู้ชายนี่แต่งแล้วนะเนี่ย
ใช่5 ปีใช่ใช่หมายถึงว่าแต่ดูสภาพห้องก็มันก็จะมีพวกเขาเรียกว่า ข้าวของ
ใช่
รวมไปถึงอยากยงอยากได้ก็จะมีบ้าง
เอ้ยอันนี้เขาเรียงไว้วินเทจวินเทจบูติกนิดหน่อย
<laughs> แต่พูดถึงผมก็ว่าอยู่ห้องแบบนี้มา5 ปีแสดงว่าห้องนี้ต้องมีอะไรดี
อือฮึ ใช่
ก็ มีแบบว่าเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียวแบบว่า
เฮ้ย
เออเฮ้ยอ๋อเขาก็อาจจะมีเพื่อนมาหาบ้าง
ไม่ใช่ละอันนี้พูดอย่างนี้
อะไร
<laughs> ใช่
มีวิญญาณเหรอฮะ
ก็
ใช่ไหมใช่ใช่ไหม เล่าสักนิดหนึ่ง
มีด้วยเหรอ
อาจจะดูแบบว่าเฮ้ยไม่เกี่ยวกับเรื่องเซ็กซี่เลยไม่เกี่ยวกับความรู้สึกอยู่ในห้องเลยแต่ขอเรื่องแบบว่า มันมีความเชื่อ
มีเรื่องแบบเออมีจริงๆเหรอวิญญาณอะ
มีเหรอ
ก็คือเหมือนคือเคยรู้สึกว่ามีคนตามอะไรเงี้ย
เฮ้ย
แล้วก็ตามอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเออแล้วทีนี้ คือ <laughs> อันนี้คือรายการคนอวด
อันนี้คนอดนมค่ะ
<laughs> ไม่ใช่คนที่แบบมาจีบเราหรือเปล่า
ใช่
เออ
เออ
เดินตามเป็นห่วงแบบว่าคอยดูไกล
มันรู้สึกได้ค่ะอาจจะแบบเห็นเป็นเงาเห็นเป็นอะไร
เหรอ
ๆอ๋อ
อย่างเงี้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยแบบนี้ต้องหาคนมานอนด้วยนะ
อย่างนี้ต้องมีคนมาเขาเรียกว่ามาเขาเรียกว่าดูแลเอางี้ดีกว่าอย่างนี้ถ้าเผื่อจะมีคนมาเขาเรียกว่าดูแลเขาเรียกว่าคลายเหงา
ใช่ใช่ใช่ นะเออ
ให้หายกลัวนะจะเป็นผู้ชายแบบไหน
เออ อืม เออเอาแบบรูปร่างก่อน อันดับแรก
ชอบผู้ชายปะเนี่ยฮะ
ชอบผู้ชายค่ะ
โอเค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 
อ่ะผู้ชายคนนั้นจะต้องมีรูปร่างไงอันดับแรก
เออ
ก็รูปร่าง ยังไงก็ได้นะคะแต่ว่า
อืม
คือ ขอแค่แบบ ไม่อ้วนมากอะไร
เอาไม่
อ๋อ
เงี้ยคือ
อ้วนมากไม่อ้วนมาก
ชอบผู้ชายหุ่นด
อวบๆก็ได้
ี ขาวไหม
ก็
ไม่เป็นไรเรามีครีมทาได้
เออเราไม่กิน
ทาได้ค่ะ
โอ้ย ดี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 
ใช่ใช่อยากจะทาครีมให้ได้
เออเออเออ
เขาเยอะๆชอบไหมแบบเขาเยอะๆ
ค่ะ
ชอบเขาไหม
สกปรกเนาะ
มัน
สกปรกพวก
ไม่ชอบ
โอ๊ยมด โอ๊ยมด
แต่พี่เชื่อ
ทำไม
เขาชอบคนมีกล้าม
เป็นมดมด
ใช่
นะ
ก็ดูสิเขากินเวเองเลยเอออ่ะเออถูกต้อง
เขานะ นิสัยใจคอ
ค่ะ
ผู้ชายคนนั้นเป็นยังไง
ชอบตลกค่ะ
ตลก ไม่
ผู้ชายว่ะ
ว่ะไม่ใช่เธอไม่ใช่เธอเอาอย่างนี้เราเป็นบุคลิกนิสัยเราเป็นคนแบบไหน
ลืมตัว ลืมตัว
จริงๆแล้วเป็นคนนิ่งๆแต่คือ เส้นตื้นมากคือใครพูดอะไรก็จะขำอะไรอย่าง
อ๋อเหรอ
อื
เงี้ย
จริงเหรอถ้า
ม
ค่ะ
แตะอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่บาจี
เอาเหรอว่าบางคนบ้าจี้แปลกนะ
ยังไง
พอแตะปุ๊บบ้าจี้ปุ๊บมือไปปุ๊บ <laughs> พอแตะปุ๊บโอ้โห ไม่ไหว
อ่ะอันนั้นก็ประมาณนึง
เอานะเอาเป็นว่านะครับสำหรับนะเรื่องราวของน้องก็พอสมควรเรื่องราวกันอยู่ในห้องนี้อยู่มานานพอสมควรแล้ว
ใช่ แต่มีสิ่งที่หนูอยากรู้
อะไรคะ
เขาเป็นคนชอบว่ายน้ำเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออเพราะว่าชุดว่ายน้ำเยอะมากวันนี้เราจะเป็นวันแดงเดือด
มันมีชุดอยู่ ยิงเหรอ
จริง
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยชุดพยาบาล
ๆไม่หนูรู้สึกป่วยไงหนูก็เลยอยากได้นางพยาบาลมาดูแลอะไรอย่างเงี้ยเอางี้
ครับ
จะให้น้องเขาใส่เลยก็กระไรอยู่นะ
เอาไปเลยพันหนึ่ง เอาไปเลย
รีบให้เลยอ่ะ
โอ้ยมือเย็นด้วย
โอ
ถ้าเผื่อใส่มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่เพิ่มกิจกรรมให้อีกหนึ่งกิจกรรม
้ เออ
แล้วจะให้ตังค์เพิ่มอีก
ค่ะ
อ๋อเหรอ
โอเคไหมโอเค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 
ใช่
เราไม่นี่ครับอย่ารอช้าครับท่านผู้ชมรออยู่ไปเลยฮะไปเลยไปเลยครับท่านผู้ชมครับรอสักครู่ครับ
อุ้ย ชุดนี้เลยค่ะระวังนะระวังนะลุกดีๆอุ้ยใจหายใจคว่ำหมดไปหยิบตรงนั้นเลยไปหยิบตรงนู้นได้เลยค่ะ
อยู่พี่ถือไม้ให้พี่ถือไม้ให้ไปเลยจ้าไปเลยจ้า
หยิบได้เลยนะเออ
<coughs> ป่วยแล้ว เฮ้ยมาแล้วโอ้โหป่วยป่วยป่วยเฮ้ยป่วยป่วย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ป่วย
โอ
ท่านผู้ชมครับ
้
โอ้ยกุ๊ก
เดี๋ยวยืนตรงนี้ยืนตรงนี้โอ้ย
แก หลบไปเลยกุ๊กแกหลบไป หลบไปหลบไปหลบไปโอ้โหน้องมีจิวด้วย
อืม
ยืนตรงนี้ค่ะยืนนี่ค่ะโอ้โห แสบตาหมดแล้วพี่น้องครับ
เป็นไงล่ะ
ถือไมค์ค่ะน้องค่ะ
คุ้มค่านะที่หลังไม่ต้องนัดใครมาเลยนะหาอย่างงี้อีกแล้ว
มันวันนี้ถือว่าเราทำบุญมาดีนะฮะเอาบุญเก่ามาที่เราเคยเขาเรียกว่าทำดีไว้นะฮะ
ใช่ ใช่แล้วก็จะเจออะไรสิ่งดี
นะครับผมเมื่อกี้ตกลงกันว่า
ๆอืม
เดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมให้
ใช่
ในช่วงที่แล้วในช่วงของการ5สอต่างๆเนี่ยเรามีสอหนึ่งก็คือสอสมมุติ
อือหือ ใช่
ทาครีมไป
ใช่
สอนี้พี่ขอให้กับสำหรับแฟนๆคลับของ allure
อืม
ทาครีมทั่วตัวเลย
เออ ส่งท้ายใช่ไหม
present แอมออร่าเนี่ย BB เนี่ยทาทั่วตัว
เดี๋ยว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 
เพิ่มให้อีก500ทีมงานครับผมขอยืม กู้เงิน500บาทที่ตรงนี้โอเค
โอ้โห
นี่เอามา คือเงินเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นค่าน้ำค่าไฟที่พี่จะช่วยให้ถือว่าเป็นค่า
อันนี้ออกเองเลยเหรอ
ออกเอง
โอ้โห
นี่ครับ 500 ครับ
สปอร์ตมาก
ออกเองอะไรเพิ่งหยิบจากเราเมื่อกี้นี่
<laughs>
โปรดิวเซอร์อย่าบ่นสิ กระเป๋าตังเราอันนั้นน่ะ
อ๋อ
เอาครีมมาน้อง
แต่ เราจะส่งท้ายไม่เหรอเธอห้ามดู
ทำไม เอ้าเฮ้ย
เอ้า ก็ส่งท้ายให้คุณผู้ชมแล้วเธอจะดูได้ไง
ใช่วะไม่น่าพูดอย่างนี้เลยให้ตายเถอะ
<laughs> เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมก็สามารถติดตามนะคะน้องมินิได้นะคะทาง
เฮ้ย
Allure Channel Sexy 24 ชั่วโมงค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเรามี Facebook
Facebook ครับผม /allure แฟนคลับครับเข้าไปกดถูกใจเยอะๆครับจะมีภาพต่างๆในช่อง
ค่ะ
allure และเรื่องราวต่างๆมากมายเข้าไปดูกันได้รวมไปถึงนะครับใน
ถูกต้อง
Instagram
อืม
น้องกุ๊ก Instagram บอกกันหน่อย
แน่นอนค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามนะคะแล้วก็ไปกดไลค์กด love ได้เลยนะคะที่ Instagram ของเราหอหรรษา hor_hunsa ค่ะไปกดนะแล้วก็
นี่
follow ด้วย
ดูย้อนหลังได้ครับที่หอนสาพิมพ์ใน YouTube นะครับรวมถึง mthai.com ช่วงท้ายนี้อย่างที่บอกไปบอกว่าต้องทิ้งท้ายกับการ
ค่ะ
หาครีมแต่ผมไม่ได้ดูผมต้องกลับก่อน
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ
พี่ขออยู่ดูได้ไหม
ไม่ได้ตอนนี้เราต้องลาคุณผู้ชมแล้วค่ะเดี๋ยวนี้นะคะกุ๊กเกลแล้วก็พี่เบนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไม่ไปหรอกอยู่นี่แหละนอนตรงนี้แหละ
The last on the dance floor. Round the world like a merry-go, merry-go. The last on the dance floor. Round the world like a merry-go, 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 merry-go. The last on the dance floor. We're on a trip around the world. Let's make it wonderful.
ค่ะก็ตอนแรกก็ตกใจอะค่ะไม่คิดว่าจะขึ้นมาจริงๆแล้วก็รื้อทุกซอกทุกมุมเลยแบบว่า <laughs> อะไรที่แอบแบบซุกซ่อนอยู่คือแบบ รายการนี้สุดยอดมากเลยค่ะค่ะพี่เบนก็ตลกดีค่ะน่ารักแล้วก็เป็นกันเอง <laughs> แล้วก็ แอบทะลึ่งนิดๆอะไรอย่างงี้ส่วนพี่กูก็ รัวมากน่ารักมากค่ะตลกก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะอย่าลืมไปกดไลค์ใน Facebook Fanpage หอหรรษาเยอะๆนะคะแล้วก็ติดตาม mini ด้วยค่ะ ขอบคุณ